สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Love Kaset Buriram นะครับ ตอนนี้ก็ทำยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเจอช่วงมรสุมเมื่อกี้นะครับ ช่วงฟ้าฝนแล้วก็ช่วงอากาศหนาวนะครับ ทำให้เกิดโรคเชื้อรานะครับต่างๆนะครับ ขนาดมีโรงเรือนนะครับ ก็ยังเจอเชื้อรานะครับ แล้วก็ช่วงหน้าหนาวเมื่อกี้นี่ช่วงอากาศเย็นๆนะครับ อากาศมีฝนบ้าง มีอากาศหนาวบ้างนะครับ ก็ทำให้เกิดพวกแมลงนี่เยอะเยอะเลยนะครับ ทำให้มีพวกแมลงนี่มารบกวนต้นองุ่นนะครับ ค่อนข้างเยอะ ก็เลยทำให้องุ่นเนี่ยมันโตช้านะครับ แล้วก็ช่วงอากาศหนาวด้วยนะครับ ทำให้องุ่นโตช้า มีปัจจัยหลายอย่างนะครับ ถ้าท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ปลูกองุ่นเนี่ย ได้มาดูคลิปนี้นะครับ ก็แนะนำให้ปลูกช่วงฤดูอากาศฤดูร้อนนะครับ เพราะว่าฤดูร้อนเนี่ยองุ่นเนี่ยมันจะโตได้เร็วนะครับ ถ้ามาปลูกช่วงที่แบบอากาศหนาวนะครับ องุ่นจะโตช้านะครับ ผมแนะนำให้ปลูกช่วงที่แบบกำลังจะเข้าฤดูร้อนนะครับ องุ่นจะโตได้เร็ว ส่วนองุ่นพันธุ์ข้างหน้านี้ก็จะเป็นพันธุ์ Early Adora นะครับ หรือว่าชื่อย่อของเขาก็คือ s-48 นะครับ ตอนนี้ก็กิ่งก็แขนงก็ยังไม่โตยังไม่ดีนะครับ เพราะว่าเจอพวกมรสุมอย่างที่ว่าไปต้นคลิปนะครับ ตอนนี้ก็กำลังฟื้นตัวนะครับ ยอดก็กำลังขึ้นมานะครับ นี่ครับยอดอ่อนๆกำลังขึ้นมาใหม่ ตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายนี่ยอดเขาชะงักหยุดหมดเลยนะครับ ผมก็เลยทำการปิดชีพ <laughs> ปิดชีพ เด็ดยอดนะครับ เด็ดเบรกยอด ตรงนี้นะครับ เด็ดเบรกยอดตรงนี้เลย นี่ครับ เด็ดเบรกยอด เพื่อให้กิ่งแขนงเขาเนี่ยได้ออกได้แบบเจริญเติบโตนะครับ เพราะว่ากิ่งกิ่งไอ้กิ่งหลักเนี่ยมันก็ยาวได้ดีอยู่นะครับ มันก็จะยาวถ้าปล่อยก็ยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดนู้น แต่ว่ากิ่งแขนงเราเนี่ย กิ่งแขนงมันจะไม่ออกนะครับ มันจะออกอยู่แต่ว่ามันจะชะงักนะครับ อันนี้ก็เริ่มกำลังฟื้นตัวนะครับ ดูนี่ครับ ยอดนี้ก็กำลังฟื้นตัวนะครับ หลังจากที่แบบยอดหยุดไปแล้วนะครับ ก็ใส่ปุ๋ย เริ่มใส่ปุ๋ย เริ่มฉีด อ่า ที่ผมฉีดอยู่ ฉีดทางใบนะครับ เป็นปุ๋ย อ่า น้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ ที่ผม ทำเองนะครับ ก็ลองเอามาฉีดดู ผลปรากฏว่ายอดก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งน้ำหมักมูลไส้เดือนนี่มันไม่มีผลกับพืชเลยนะครับ คือจะฉีดทุกวันก็ได้นะครับ ผมลองเอามาฉีดทุกวันก็ไม่ไม่มีผลต่อใบองุ่นนะครับ ใบองุ่นก็สวยเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการใบไหม้ขอบใบไหม้อะไรเลยสักอย่าง ซึ่งผมเอาน้ำหมักมูลไส้เดือนเนี่ยมาฉีดทุกวันเลยนะครับ ก็เริ่ม ยอดก็เริ่มเดินแล้ว ยอดตรงนั้นก็เริ่มอวบๆแล้วนะครับ ยอดตอนนี้ก็เริ่มจะพุ่งแล้วนะครับ ก็ทางพื้นดินก็ใช้ปุ๋ยคอกนะครับ มูลสัตว์ต่างๆนะครับ สามารถใช้ได้หมด ก็เอามาใส่บริเวณโคนต้น แล้วก็ผมจะเสริมด้วยปุ๋ยสูตรเสมอ ปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้า สิบห้า นะครับ เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็เด็ดเบรกไว้นะครับ ต้นนี้ถือว่าโตได้เร็ว เดี๋ยวจะพามาดูฝั่งนี้ ต้นฝั่งเนี้ยเจออุปสรรคมากมายเลย <laughs> นี่ครับ ก็กำลังขึ้นค้างนะครับ ก็กำลังจะปล่อย ต้นนี้ก็ถือว่าก็กำลังจะ เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ผมก็มีการเด็ดใบออกด้วยนะครับ ปกติเนี่ยใบ ใบเขาจะเต็มบริเวณต้นเลยนะครับ เต็มเลย แต่ว่าผมเด็ดออกเพื่อให้เขาส่งอาหารไปเลี้ยงยอด ส่วนใบใบที่ใหญ่ๆ บริเวณตรงนี้มันจะมีใบใหญ่มากนะครับ ก็เด็ดออก เนี่ยเดี๋ยวอันนี้ก็จะ ตัดออกนะครับ เพื่อให้อาหารส่งไปเลี้ยงยอดนะครับ เพื่อให้ยอดเจริญเติบโตได้ดี เดี๋ยวจะตัดออกนะครับ ใบใหญ่ๆพวกเนี้ย ตัดออก เหลือไว้ เหลือไว้บ้างนะครับ ไม่ใช่ตัดออกหมด เพื่อให้ใบได้สังเคราะห์แสงให้ลำต้นนะครับ ก็จะตัดออกบ้างบางส่วนนะครับ มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้เจออุปสรรคเยอะเลย ต้นเมื่อกี้เจออุปสรรคแล้ว ต้นนี้หนักกว่านะครับ ต้นนี้คือแบบ เนี่ยกิ่งกิ่งเมนหลักของเขาเนี่ย โตได้ดีมากนะครับ ตอนที่แบบผมเด็ด เด็ดยอดเพื่อให้เขาแตกออกซ้ายขวานะครับ แต่ปรากฏว่าช่วงเมื่อกี้อ่ะฝนแบบ ทั้งฝนทั้งลมนะครับแรงมากครับ ลมคือแรงมากทำให้ ยอดขององุ่นเนี่ย โดนลมพัดมาถูกับไอ้ลวดเนี่ยลวดที่เราทำค้างเนี่ยครับ ทำให้ยอดหักนะครับ ยอดนี้หักครับ ยอดกิ่งยอดฝั่งเนี้ยหัก นะครับ แต่ฝั่งเนี้ยยังไม่เป็นไร ก็ผมก็ปล่อยเลี้ยงไป ผลปรากฏว่ายอดฝั่งเนี้ยโตเร็วมากนะครับ เพราะว่าอาหารถูกส่งไปเลี้ยงฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งเนี้ยถูก กิ่งหักนะครับ อาหารก็เลยถูกตัดถูกตัดขาดไป ตอนนี้ก็กำลัง ยอดกำลังยาวขึ้นมานะครับ แต่ว่าโตช้าแล้วนะครับ อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ กิ่งฝั่งขวา ผมก็เลยทำการ เด็ดเบรกยอดฝั่งนี้ไว้นะครับ นี่ครับเด็ดยอด เด็ดยอดตรงนี้ไว้ เพื่อให้อาหารถูกหยุด เพื่อให้อาหารส่งไปเลี้ยงฝั่งขวาบ้างนะครับ กิ่งฝั่งขวาบ้าง นี่ครับ ก็คือปัญหาที่เจอ แล้วก็พวกราเชื้อรานี่ คือแบบ เกาะเต็ม เกาะเต็มเอ่อ ผ้าคลุมนะครับ ผ้ายางเนี่ยครับ ผ้าคลุมโรงเรือนนี่เกาะเต็มเลย มีแต่เชื้อราทั้งนั้นเลยนะครับ ช่วงเมื่อกี้อ่ะ แบบหนักมากนะครับ ขนาดมีโรงเรือนแล้ว สำหรับคลิปนี้ผมก็มาถ่าย แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ที่ผมเจอก็คือปัญหาเกี่ยวกับพวก เรื่องแมลงแล้วก็เชื้อรานะครับ ขนาดมีโรงเรือนก็ยังเจอเชื้อรานะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็มาถ่ายให้ดูกันสั้นๆนะครับ สำหรับคลิปเกี่ยวกับองุ่นก็หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่อง Love Kaset Buriram ก็มาถ่ายให้ดูกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ